เปิดแล้ววันนี้ครับ ตู้ชาร์จหัวเว่ย Ultra Fast Charge โดย Spark EV ครับ ที่พิกัดบางนาตราดกม 7 ในปั๊มน้ำมันบางจากกำลังไฟสูงสุด 500 กิโลวัตต์ และตอนนี้กำลังลองชาร์จเจ้า XPeng G6 ทั้งรุ่น Performance แล้วก็รุ่น Standard พร้อมกันนะครับกำลังไฟที่เข้าสูงสุดในตัวของรุ่น Performance เนี่ยสูงถึง 300 กิโลวัตต์เลยทีเดียว ถ้ารถชาร์จพร้อมกัน 2 คันแบบนี้ แต่ละคันก็จะรับไฟไปสูงถึง 250 กิโลวัตต์เลยทีเดียว เรียกได้ว่าให้กำลังไฟที่สูงมากๆสำหรับตู้ชาร์จแห่งนี้ครับ และคันนี้เนี่ยเขาใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่จาก 20%ถึง 91%เนี่ยใช้เวลาเพียง 16 นาทีเท่านั้นสำหรับสถานีแห่งนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ช่องชาร์จด้วยกันครับ โดยตัวตู้สีเทาเนี่ยจะเป็นกำลังไฟสูงสุด 240 กิโลวัตต์ 1 ตู้จะมี 2 ช่องชาร์จ ส่วนตู้สีแดงเนี่ยจะมีให้มาทั้งหมด 2 ตู้ด้วยกันนะครับ แต่ละตู้จะมีแค่ 1 ช่องชาร์จเท่านั้น เพราะว่าตู้สีแดงเนี่ยจะจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง 500 กิโลวัตต์เลยทีเดียว ส่วนตู้สีเทาเนี่ยจะกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 240 กิโลวัตต์ครับ นั่นหมายความว่าถ้าใครใช้รถ 800 โวลต์ก็แนะนำเข้าตู้สีแดงไปเลย เพราะจะได้กำลังไฟที่สูงสุดถึง 500 กิโลวัตต์ครับ ซึ่งก็แล้วแต่ว่ารถของคุณจะรับไฟได้แรงมากขนาดไหน อย่างถ้าใช้ตัวของ XPeng G6 รุ่น Performance เนี่ยรับไฟได้สูงสุดถึง 450 กิโลวัตต์ ก็จะได้ไฟไปแบบเต็มๆครับ ท่านใดที่อยากใช้งานตู้ชาร์จตัวนี้ก็สามารถโหลดแอป Spark EV แล้วมาใช้งานได้เลยครับ